สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีผู้ติดตามนะที่เข้ามาชมคลิปผมนะที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับผม คลิปนี้จะเป็นงาน บ่วงดักไก่นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวทั้งสองแบบเลยนะครับก็คือแบบเดียวนี่ก็คือแบบเดียวแล้วก็อีกแบบหนึ่งเป็นแบบผีเสื้อนะครับผม ชุดนี้จะเป็นงานผีเสื้อนะครับผมเดี๋ยวเรามาชมของแบบเดี่ยวก่อนนะครับผม ตัวนี้จะเป็นแบบเดี่ยวนะครับแบบเดี่ยวชุดนี้นะครับเรามาดูรายละเอียดสำหรับบ่วงตัวนี้กันนะครับผม ความยาวของหลักนะครับผมนะหลักปักนะครับผม7นิ้วนะครับผม นะ ความยาวของหลักอยู่ที่7นิ้วนะเป็นงานพันหลักแบบเกลียวนะครับห่วงทองเหลืองนะครับทุกคน ใช้ห่วงตัวเอสทองเหลืองไม่ขึ้นสนิมนะครับ นะงานพันหลักนะครับแล้วก็เหล็ก นะเป็นงานสเตนเหล็กนะครับผม นะฮะ ความกว้างของบ่วงอยู่ที่5นิ้วนะครับทุกคนนะครับความกว้างของบ่วงอยู่ที่5นิ้วนะครับสำหรับเซตนี้นะใช้ เอ็น เบอร์70นะครับจะมี2สีให้เลือกสีดำแล้วก็สีใบไม้แห้งนะครับผมสีน้ำตาล นะครับ โอเค แล้วก็ตัว ต่อสาย เอ็น เป็นงานต่อสาย PE นะครับ เป็นงานต่อด้วยสาย PE นะครับมีตัวล็อกทุกบ่วงนะครับผมความยาวของชุดนี้อยู่ที่ประมาณ3เมตรนะครับผม นะเวลาเปิดบ่วงนะล้อมไก่ได้เลยนะครับผม นะอยู่ที่3เมตรนะครับผมโอเค ต่อไปเราไปดูชุดบ่วงผีเสื้อกันนะครับผม โอเคนะครับทุกคนนี่จะเป็นงานบ่วงผีเสื้อนะครับบ่วงผีเสื้อก็จะมี2สีเหมือนกันนะสีดำแล้วก็สีใบไม้แห้งนะครับผมความยาวของหลักเท่ากันนะ7นิ้วนะครับผมนะ จะมี2ข้างนะบ่วงต่อ1หลักนะครับเป็นบ่วงคู่หรือบ่วงผีเสื้อนะครับผม นะสำหรับข้อแตกต่างของชุดบ่วงเดี่ยวกับบ่วงผีเสื้อครับ เอ็น ที่เราใช้ของ ผีเสื้อจะ เอ็น เบอร์80นะครับผม เอ็น เบอร์80นะฮะ ห่วงทองเหลืองก็เหมือนกันนะฮะใช้ขนาดเท่ากัน นะเป็นงานตัว S นะครับ นะนี่หลักยาวเท่ากันนะครับผมงานผลักเป็นงานผลักแบบเกลียวเหมือนกัน นะครับโอเค ก็ชุดนี้จะเป็นงานชุด21หลัก42บ่วงนะยาวประมาณ4เมตรนะครับผมนะใช้ล้อมไก่ได้เลยนะครับสำหรับบ่วงผีเสื้อตัวนี้ นะครับผมใครที่สนใจให้ติดต่อมาทางเบอร์ผมใต้คลิปเลยนะครับทุกคน นะเบอร์ติดต่อผมใต้คลิปเลยนะครับทุกคน โอเคของมีพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางได้นะครับผม ของมีพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับเก็บเงินหน้าบ้านนะครับผม นะสำหรับลูกค้าที่ไม่สะดวกในการโอนนะครับผมนะฮะ โอเคนะครับใครที่จะสอบถามอะไรเพิ่มเติมให้โทรมาแล้วกันนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ผมลากันตรงนี้เลยนะครับสวัสดีครับ